วันนี้เราจะมาทำเมนูผัด ผัดหอยลายกันนะครับ ผัดพริกเผาหอยลายครับผม ผัดเลยครับ ผัดกับน้ำมันให้หอมเลย พอหอมแล้วเราก็ ใส่พริกเผาลงไปช้อนหนึ่งครับ เติมน้ำล้างครกลงไปด้วยหนึ่งช้อน คนให้พริกเผาเราละลายเลยนะครับ เติมน้ำสักหน่อยครับ โอเค ปรุงรสชาติกันเลยก่อนเลยนะครับ รสดีใส่ลงไปเลย ผงนัวครับปลายช้อน ซอสฝาเขียว หรือว่าน้ำมันหอยครับ ผัดหอยแล้วก็ หวานนิดนึงนะครับ คลุกเคล้าเข้ากันเลย ตักน้ำซอสก่อนเลยนะครับเพราะเราหอยเราลวกไปแล้วครับ พอรสชาติได้ที่แล้วเราก็ใส่ หอยลายลงไปเลยครับ เขาเข้ากันเลย เพิ่มไฟแรงได้เลย ครับนี่ครับตามด้วยใบโหระพาเลยหอมๆ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับผัดหอยลายครับ ผัดพริกเผาหอยลาย